สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีสิงห์คนลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไร ในเดือนนี้เนี่ยนะคะมีดาวที่เขาพักองศาอยู่สองดวง ก็คือดาวพุธ และก็ดาวเสาร์ โดยที่ดาวพุธเริ่มโคจรพักองศาตั้งแต่วันที่หก กรกฎาคมจนถึงวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสิบเก้าวันนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์โคจรพักองศาเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมจนถึงสิบห้า พฤศจิกายนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันนะคะ อ่าแล้วก็ สิ่งที่แปรเปลี่ยนก็คือมีดาวย้ายเยอะแยะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที ดาวศุกร์โคจร ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษค่ะ ดาวศุกร์ที่โคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ย ก็โคจรเข้าสู่เรือนกัมมะของเจ้าชะตาศุกร์เด่นเลยนะคะศุกร์เด่นศุกร์เป็นเกษตร การงานเด่นค่ะการงานค่อนข้างที่จะราบรื่น แล้วก็เป็นช่วงที่ คุณทำอะไรก็เหมือนกับโดดเด่น โดยที่ดาวศุกร์ต้องไม่เป็นกาลีนะคะ แล้วก็มองเห็นว่าเป็นช่วงที่งานคุณก็จะมีความเจริญก้าวหน้าดีแล้วก็งานคุณก็อาจจะมี connection เยอะขึ้นด้วยนะคะ ทำอะไรก็ มีคนเกื้อหนุน ได้ดีอยู่ แต่ตัวคุณก็อาจจะร้อนรนหน่อย อาจจะฟุ้งหน่อยอาจจะ เขาเรียกว่าสุขสุขทุกทุก ราหูเล็งลักอะนะคะมันก็อาจจะมีการแปรเปลี่ยนอะไรบางอย่างโยกย้ายอะไรบางอย่างอยู่ ทีนี้ พอวันที่สองผ่านไป วันที่สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาโคจรเข้ามา ราศีกรกฎอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ช่วงนี้ตัวเราก็ทำอะไรก็ ก็ไม่ได้โดดเด่นมากขึ้นละนะคะเพราะว่าตัวเรา อยู่ใน เรือนวินาศ นะคะเรือนเสีย แต่ว่าก็ไม่ได้เสียเพราะว่ายังได้ตำแหน่งที่ดี แต่อยู่ร่วมกับดาวพุธนะคะดาวพุธซึ่งดาวพุธเขาโคจรแบบพักองศาอยู่ ก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาก็เป็นช่วงที่เก็บเนื้อเก็บตัวช่วงที่ ทำอะไรอยู่เบื้องหลังจะโดดเด่นมากกว่าอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นจุดที่เราอาจจะ ไม่ได้ออกไฟด้านหน้า ด่านหน้า แต่เรากำลังอยู่ในช่วงวางแผนช่วงทำอะไรอยู่เบื้องหลังข้างหลัง เป็นหน่วยหนุนอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสที่จะ ทำอะไรราบรื่นได้ดีอยู่ สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ทีนี้ พอวันที่สิบเจ็ดผ่านไปวันที่สิบเก้า มีดาวย้ายสองดวง โดยที่ดาวพุธเนี่ยเขาโคจรพักองศาถอยหลังกลับไปที่ราศีเมถุนเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ดาวพุธถอยหลังกลับอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดาวเกต ก็โคจรเข้าสู่ราศีเมถุนเช่นกัน เวลา หกนาฬิกาสี่สิบหกนาที นะคะดาวพุธเป็นเกษตรอยู่ในเรือนตัวเองนะคะถึงแม้จะโคจรพักองศาก็ยังได้ตำแหน่งที่สูงอยู่ แล้วก็อยู่ในเรือนลาภะคุณก็อาจจะได้ลาภผลที่ดีในช่วงจังหวะนี้ได้นะคะ อา อาจจะไม่ได้เต็มที่เต็มเหนียวแต่อย่างน้อยมีดาวพฤหัส เข้ามาอยู่ในเรือนลาภะคุณอยู่แล้ว คุณทำอะไรมีคนเกื้อหนุนคุณดีอยู่ ทำอะไรก็มีความก้าวหน้ามีความสำเร็จได้ดีอยู่ สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ก็ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะคะทีนี้ พอดาวเกตเข้าไปเรียบร้อยดาวพุธเข้าไปเรียบร้อยแล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีกันอ่าวันนี้ย้ายมาแล้ว <laughs> ย้ายมาก่อนดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกัน อ่าได้ตำแหน่งมหาจักรอ่า อังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ อ่าเข้ามาอยู่ในเรือนกระดุมพระ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะ อ่าเป็นช่วงที่คุณ อาจจะได้ หาเงินหาทองอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีรายได้ที่ดีอยู่นะคะเพราะว่าจะเห็นว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ก็ยังอยู่ในเรือนลาภะอยู่ ถึงแม้ว่าการหาเงินของคุณก็อาจจะเหมือนติดขัดบ้างนะแต่โดยรวมก็ยังถือว่าไปได้ดีอยู่นะคะเพราะว่ามีดาวช่วยหลายดวงอยู่ แต่การใช้จ่ายเงินของคุณก็อาจจะหมดเปลืองเกี่ยวกับคนในบ้านนะคะ หมดเปลืองกับคนในบ้านเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้พอดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกันแล้วดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนค่ะเห็นไหมคะดาวศุกร์เข้าโคจร ย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีเมถุน เรือนลาภะของคุณมีดาวเป็นกระจุกนะคะเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้ลาภผลที่ดีนะคะมีโอกาสได้อะไรตามที่ได้ดั่งใจ คนลัคนาราศีสิงห์นะคะก็ได้โชคได้ลาภได้ของที่ถูกใจก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนไป นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่มองเห็นก็คือจิตใจเรามากกว่าราหูเล็งเนี่ย บางทีเราก็จะมีความใจร้อนใจเร็วความไม่นิ่งมีความฟุ้ง มากอยู่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ระวังการใช้จ่ายเงินแบบปุบปับ ใช้จ่ายเงินแบบ ไม่ทันได้วางแผนอะไรมากมายก็จะมีเหตุที่ต้องใช้จ่ายอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังได้ด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะใครไม่ไม่มีคู่เนี่ยรอคอยแฟนมีโอกาสพบเจอนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นเกษตรเลย แต่ว่าใครที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์หน่อย อ่าโดยที่ต้องระมัดระวัง การกระทบกระทั่ง ต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะในช่วงปีครึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีปัญหาอะไรต่างๆก็ไม่เกิดนะคะแต่ถ้าเราละเลยหรือว่ามีปัญหาระหองระแหงมาก่อนแล้วเนี่ยมันก็มีแนวโน้มทิศทางที่ จะมีการตัดสินใจหรือการ คิด ที่จะ วางแผนว่าจะทำอะไรต่อไปในภายภาคหน้าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันก็มีโอกาสได้เพราะว่า สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันยังไม่ถึงจุดนะคะแต่พอราหูมาเนี่ยนะคะเขาก็จะ เร่งให้เราคิดเร่งให้เราตัดสินใจ และเราก็จะคิดหาหนทางอะไรได้ อย่างเด็ดขาด ได้เลยนะคะอันนี้ก็ต้องระวัง สำหรับคนที่ไม่อยากจะกระทบกระทั่งก็ต้องมีทิศทางมีแนวทางในการคิดแก้ไขปัญหา ส่วนเรื่อง การเงินก็เหมือนที่กล่าวไปอาจจะมีรายจ่ายปุบปับเข้ามาแต่รายได้เนี่ยมันไม่ได้ขาดมันดีอยู่นะคะ ส่วนเรื่องการงาน รายการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นในช่วงตั้งแต่ดาวศุกร์ย้ายตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะเด่น แล้วก็ยังจะเด่นต่อทั้งเดือนอยู่นะคะงานก็จะเริ่มเยอะขึ้นมากขึ้น ในช่วง หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดไปเนี่ยก็ จะเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าก็เข้าสู่ เรือนลาภะก็จะเป็นทิศทางแบบนี้นะคะอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ ในในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ ก็ขอให้ทุกท่านสร้างกุศลบ่อยๆไหว้พระ สวดมนต์เจริญภาวนาอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ